ลองทีหนึ่งได้ให้ลองได้ทีเดียวครับ อู้ อู้ โอ้โห
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้นะคะเราจะให้เทพลีลามาเสริมสวยตามแบบฉบับสาวจีนโบราณกันค่ะ
ผมเป็นหนุ่มจีนแซ่วอง
จริงใช่ไหม
จริงเป็นจีนคุณพ่อเป็นจีนแคะ
อ๋อ ก็คือการหมั่งหมิง
หมั่งหมิง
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 ก็คือการถอนขนหน้าด้วยเส้นด้ายเคยได้ยินชื่อไหม
เคยเห็นเพราะตะกี้เปิด YouTube ดูแล้ว
เคยได้ยินเคยได้ยินเพราะว่าเคยมีลูกศิษย์เคยมาเรียนกับผมเขาไปทำ
เคยเห็นครับแถวบ้านพี่เลยนั่งตรงฟุตบาทเรียงเลยสมัยก่อนนะตอนที่อยู่แถวเยาวราชแต่ไม่เคยทำนะ
อืมเคยได้ยิน พี่เติ๊ดเนี่ยเคยแบบเสริมสวยให้แบบหน้าเนียนใสด้วยวิธีไหนบ้าง
ก็จะมี night routine ของพี่นะนานนะให้เล่าหมดเลยเหรอ
โบท็อกแต่เป็นแบบแต่เป็นแบบธรรมชาติก็คือไม่ตึงเกินไปก็ยังคงรอยเหี่ยวไว้
แล้วอื่น
โบท็อกไม่เคยแต่เคยไฮฟู่แต่ว่าถ้าเกิดว่าไปหาหมอรักษาสิวอะไรเงี้ยครับเคยมีบ้าง
ๆก่อนที่จะไปทำให้หน้าเนียนใสแบบสาวจีนกันเราก็มีตัวช่วยที่ง่ายกว่าก็คือเราจะมีผู้ใช้จริงมาด้วยนะคะก็คือโต้จากช่องป๊อปไมค์ค่ะ
ครับ แต่โต้ต้องยอมรับว่าแบบในช่วงเวลาสั้นๆดีขึ้นเยอะจริงๆ
อ๋อใช่ใช่ใช่
ถ้ามีอยู่ช่วงหนึ่งอ่ะสิวเห่อด้วยเหตุผลอะไรไม่รู้อ่ะ
เฮอแบบเฮอเลย ขึ้นเป็นสิวอักเสบครับของผมมาทีแรกอะ
ใช่ใช่แดงด้วยครับคุณทำยังไงถึงหาย
พอสิวมันเริ่มขึ้นอะผมไปให้แม่ช่วยดูยาที่เอาไว้ทาแต่ว่าเหมือนรู้สึกว่าเหมือนตัวนั้นมันจะทำให้แพ้ขึ้นไปหนักไปอีกเคย
แล้วนี้ใครแนะนำให้มึงรู้จัก
แม่อยู่ดี
แม่เอาอันนี้มาให้ใช้
ใช่ใช่มันก็ดีขึ้น
นี่นะครับในเมื่อสินค้าเข้าและมีผู้ใช้จริงอยู่ในออฟฟิศเราก็ต้องเอามานั่งพูดซะเลย Mentholatum Acne Sealing Gel นะครับเจลแต้มสิวที่จัดการสิวได้ทุกแบบทั้งสิวหัวขาวหัวดำอุดตันหรือว่าสิวอักเสบและทุก step สิวนะครับตั้งแต่เริ่มเป็นจนถึงสิวดื้อที่แบบอยู่บนหน้าเราที่แบบนานๆแล้วมันก็ไม่หายอันนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นมือปราบครอบจักรวาลสิวมือปราบที่แบบ
สุดยอด มาช่วยหน้าผม
เจ้าหญิงโต้
ได้อยู่
เอ๊ะแต่จริงๆหายไปเยอะแล้วนะ
<laughs> หายไปเยอะหายไปเยอะ
ทาบางๆอย่างเงี้ยเหรอเฮ้ยหน้าลอยเปล่าเนี่ย
หล่อแล้ว
จริงป่ะ
จริงถ้านั่งเทียบกับผม
เฮ้ยโต้หล่อเหมือนกัน
ป้านะ
เมื่อวันก่อนเราก็ได้ทา Sealing Gel จาก Mentholatum Acne จากการสิวเรียบร้อยแล้ววันนี้ก็มาจากการขนที่หน้า
อันนี้ผ้านี่ซื้อที่ไหนครับเนี่ย
นี่ น้องก็เป็นคนซื้อเราไม่
อ๋อนะฮะ
การทำหมั่งหมิงนี่มีประโยชน์ยังไงบ้างครับเจ๊จูครับ
ก็โบราณเขาก็ว่าหมั่งหมิงแล้วก็ดีว่ามันไม่มีหยักใยอยู่บนใบหน้าก็เปรียบขนเหมือนหยักใย
อ๋อเปรียบกับคนเหมือนอยากย่าย
ค่ะก็ลงแป้งแป้งอันนี้คนจีนอันนี้สองร้อยปีนะ
แป้งนี่หมักมาสองร้อยปีแล้วครับ
เออสองร้อยกว่าปี
ก้อนนี้เหรอครับ
จ้ะ
หืมแป้ง
หอมไหม
ครับกลิ่นนึกถึงวัยเยาว์ครับผม มันเป็นกลิ่นไอแห่งตลาดน้อยบ้านเกิด
แป้งใช่ไหมครับ
แป้งมันจะช่วยให้หน้าคุณไม่ระคายเคือง
อ๋อ
โอ้โหหนวดหน้าถอนยังเลยอ่ะเอามา
ลองลองได้ครับแต่ว่าแต่ว่าถ้าถ้าถ้า
ถ้าเจ็บก็
ถ้าถ้าผมร้องโอ๊ยไปว่าผมเจ็บ
แต่แต่ต้องโอ้ยอยู่แล้วอ่ะ
จริงเหรอ
จริง
ทำเสร็จแล้วหล่อเลยป่ะครับ
หล่อเลยค่ะ
อืมพูดไป
อ่า หล่อกว่าเก่าเลยอืม
อ๋อโอ้นี่คือได้อะไรครับเนี่ย
เส้นได้
เส้นได้ทั่วไปเหรอครับที่เอาไว้แบบเย็บผ้าอย่างเงี้ยเหรอครับ
ค่ะค่ะ แต่แต่อันนี้เราเอาอย่างดีนะมันไม่มีไอเนี่ยพวก
โอ้ย
เคมี
โอ้ยโอ้ย เจ็บเหมือนกันนะเนี่ยตกใจเลยอ่ะเหมือนไฟฟ้าช็อตเลย
โอ้ย
อู้ อู้หู โอ้โห
โหเจ็บเหมือนกันนะ โอ้ my god เหมือนเอาแบบว่าหนังกระติกดีดใส่แรงๆเลยอะ
อ๋ออ๋อโอ้ยาวด้วยแหละ
โอ้ย โอ้ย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 เจ็บเหมือนกันนะเนี่ยเจ็บ เจ็บเหมือนกันนะโอ้ยโอ้ย
รู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกแป๊บๆเหมือนไฟช็อตผิวหน้า
เขาท่าจะไม่ไหวแล้ว
ลองลองลองทีหนึ่งได้ให้ลองได้ทีเดียวครับ ไอ้ยา
ปกติทายาชาก่อนได้ไหมครับ ไม่มีทายาชาก่อนเลย
ไม่ไม่เคย แต่ขนคุณเยอะเหมือนกันนะ
โอ้ขนผมเยอะใช่ไหมฮะโอ้โห
ใช่
อันนี้คนเป็นสิวนี่สามารถทำได้ไหมคะ
ไม่ควรค่ะควรจะรักษาสิวให้หายก่อน
อืมแต่อย่างของผมนี่คือส่วนใหญ่มันเริ่มเป็นแผลสิวเฉยๆแล้วอะไรอย่างนี้ได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอ้โห
ผมว่าเจ๊จูไม่ต้องทำเคราผมดีกว่าผมมีมีดโกนหนวด
คนจีนอ่ะไม่นิยมเอามีดโกนเขาก็จะใช้เส้นได้เนี่ย
อืมโอ้ยอะไรนั่นน่ะโอ้ โอ้เจ๊จูตลก เจ็บนะครับเนี่ยเมื่อกี้มันเพราะอะไรอ่ะ
ทนแข็งด้วย
สงสัย สงสัยขนมันคุด
ทำไมมันเจ็บอย่างเงี้ย แย่แล้วน้ำตาไหลแล้วเนี่ยเสร็จแล้วใช่ไหมครับขอบคุณครับ
ยังยังยังเดี๋ยวข้างนี้ยังไม่ได้ทำเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยบางที่มันก็ไม่ได้เจ็บมากนะบางที่มันแบบไปเลเซอร์รักษาสิวเจ็บกว่าโอ้โหแต่ว่าพอโดนตรงจอเนี่ยครับโอ้โหอันเนี้ยรู้สึกเลย
มีผ้าโดนขนตาไหมครับ
ไม่เคย
โอ้โหเดี๋ยวครั้งแรกนะครับ
อ้ายาโอ้ย เฮ้ยตรงใกล้ๆตรงนี้เจ็บ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ เจ้าช่วยโอ้ยเจ็บเจ็บมากเลยมันโดนดึงอยู่ตลอดเวลาเจ็บ
แป้งนี่ถ้าไม่ทาได้ไหมคะ
อ๋อไม่ทาได้ค่ะ
ไม่ทามันจะทำไมครับเจ็บเหรอ
มันก็จะแสบๆ
อ๋ออ๋อแป้งทำให้ลื่นเหรอใช่ไหม
ร้อนๆแป้งนี่ทำให้มันรู้สึกว่าไม่ไม่ร้อนแล้วก็ไม่แสบ
อืม
เจ๊จู หัดทำมาจากไหนอะครับ
อืม อ๋อแม่แม่เป็นค่ะ
อ๋อตั้งแต่รุ่นคุณแม่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะสมัยก่อนชาวจีนก็จะเป็นทุกคนน่ะพี่น้องทำแบบนี้หมดเลย
โอ้ย โอ้ยเจ็บจังเลยครับ
ชินขึ้นไหมพี่เติ๊ด
ไม่ชินเลยครับ
จะบอกว่าถ้ามีไมค์ เอ เอส เอ็ม อาร์ อยู่แถวนี้นะครับมันเป็นเสียงดังกรึบเลยครับ โอ้โห
แต่งแล้วผู้ชายเจ็บแต่ไม่น้ำตาไม่ไหลผู้ชาย
ชาไปหมดเลย
ผู้ชายเจ็บน้ำตาจะไม่ยอมไหล
อ๋อถ้าผู้หญิงไหลอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
แต่จริงๆอ่ะผู้หญิงอ่ะเจ้าสาวอ่ะทำต้องน้ำตาไหล
ครับ ทำต้องน้ำตาไหลเลย
เขาให้ไหล
เป็น
เป็นเคล็ดเขา
อ๋อเป็นเคลสต้องให้น้ำตาไหลเหรอครับ
เออ
เลือดไหลหรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่อ่ะโอ้โหไม่ขนาดนั้น
ละเลือก
แต่ยังยังมีขนอีกนะ ขนอีกตั้งเยอะนะ เดี๋ยวนะ
หืม
เอาอีกนิดนึง
ตรงไหนครับเจ๊จู
นิดเดียวนิดเดียวครั้งแรกก็จะรู้สึกยังไงไม่รู้ต้องรอบสองขึ้นไปทีนี้โอ้โห
อืม
สบายเลยไม่อยากเสร็จด้วยคุณทำครั้งหนึ่งคุณก็โชคดีแล้ว
อืมเป็นความเชื่อของคนจีนถูกไหม
ใช่แล้วเดี๋ยวเธอก็จะลื่นไหลโทษทีนะปีอะไรขอถามหน่อย
ปีมะเสงครับ
แล้วว่าดูโหงวเฮ้งลือโชคดี
เป็นไงจริงไหมครับ
หูดีด้วยหูก็สวยจมูกก็ดี
นิสัยเป็นไงครับ
นิสัยโอเคไม่มีอะไรเป็นคนแฟร์ด้วย
จริงเหรอครับเป็นคนแฟร์ด้วยเหรอครับ
ใช่ เออ
แล้วอะไรอีกครับจะช่วงชมเยอะๆเลยครับผมชอบเลย
ไม่ได้ชมเยอะๆว่าไม่รู้ว่าหรือเป็นใครด้วยโอ้ยยังไม่รู้เลยหรือเป็นใคร
แล้ว พูดพูดตามพูดตามโหงวเฮ้งนี่นะครับเจ๊จูคิดยังไงบอกไปนะครับบอกบอกบอกกล้องไปเลยครับ
โอ้โอ้โอ้ไม่รู้ว่าหรือเป็นใครโอ้ก็ไม่ได้ชมโอ้ก็พูดตามโหงวเฮ้ง
ว่า ว่าชื่อชื่อเหลียงกิมเว้ง
เรื่องกิมเวงโอ้ชื่อทำไมน่ารักจังใครตั้งให้อ่ะ
อือฮึ อาม่าตั้ง
อ่าไม่ทาแป้งแล้วเหรอครับ
ไม่ต้องทา
โอ้
เก็บงานเก็บงานพี่เติ๊ดเก็บงาน
โอ้เก็บงานเจ็บมากเลยอ่ะโอ้ โอ้
พูดจริงพูดเล่น
พูดจริง
ปิงปองชอบชมเพื่อนผมชอบชมผมอะครับ
ขนจะยาวขึ้นกว่าเดิมป่ะครับเจจู
ไม่ไม่ไม่ยาวอันนี้การถอนมันทำให้ขนมันขึ้นใหม่
อ๋อ
นุ่ม นุ่มแล้วก็ละเอียดถ้าโกนนี่มันขึ้นแล้วมันจะแข็ง
อ๋อ แข็ง อ่า
ใช่
โอ้โหพองเลยขนหายไป ใช่ไหมครับ
<laughs> ค่ะ
วิผ่องขึ้นอ่ะ
เนี่ยถ้าทำไปเรื่อยๆตรงนี้ก็จะหาย
อืม
มันเกี่ยวกับต่อมน้ำเหลือง
เป็นไงบ้างเนียนขึ้นเนาะโอ้ ไม่น่าเชื่อเลยครับคุณผู้ชม
เอ๊ะเจ๊จูทำไมหน้าผมผ่องจังเลยอะครับ
<laughs> ดีไหมของก็ดีไหมล่ะ
ดีครับดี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 เฮ้ยผ่องขึ้นจริง
ตกลงนิสัยผมดีใช่ไหมครับ
ไม่ตามดูอ่ะโอเค
ตามที่ดู
ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ
ชอบชอบที่เขาชมใช่ไหม
ชอบที่เขาชม
ไม่
นะครับขอบคุณครับ
โอเค
หน้านวลมากเลย เฮ้ยเอาแป้งมาเปล่า
เอาตรงเลยพอทำเสร็จแล้วรู้สึกหน้ามันนวลขึ้น
ลื่น
ลื่นด้วยเหตุผลบางอย่างนะไม่เคยทำรู้สึกนวลขึ้นนะพี่
ใช่ครับก็หน้าผ่องเลย
เนี่ย มันกระจ่างอ่ะไม่รู้ไม่รู้เพราะอะไรอะนะอธิบายไม่ได้เหมือนกัน
จะบอกว่าเป็นแป้งก็ไม่ใช่เพราะเช็ดแล้ว
ใช่ใช่ใช่ความจริงตะกี้ผมผมจะทำแบบยั้งๆนิดนึงเพราะว่าอาจจะทำให้หน้าอักเสบได้ในบางกรณีเหมือนกัน
ในบางในบางคนเป็นไปได้
ใช่ในบางคนผมบอกไว้ก่อนผมจะแต่งงานผมเลยแบบ
ใช่
บางคนที่ทำแล้วเกิดอาการอักเสบแล้วสิวเห่อขึ้นมา
กำลังจะเข้าแล้ว
ใช่ใช่โอ้ไม่พูดดักดิพี่ถ้าพี่ทำอย่างนี้มันไม่เนียนไงมันไม่
ครับ
smooth
แต่มันตั้งไว้ตั้งนานแล้วนะ
ก็ใช่ไงแต่ว่าจากคุยกันเรื่องหมั่งหมิงแล้วมาตรงเนี้ยผมจะ smooth ไง ไม่ต้องกังวลไป <laughs> เพราะว่าเรามีตัวช่วยเขาเคลมมานะครับว่าเป็นมือปราบครอบจักรวาลสิวนั่นหมายความว่าจักรวาลของสิวมีอะไรบ้างในจักรวาลนั้นสิ่งนี้ปราบได้หมดถ้าเกิดว่าสิวขึ้นนะครับก็โปะ Sealing Gel จาก Mentholatum Acne คืนเดียวยุบนะครับใช้ติดต่อกันสามคืนสิวหายนะครับรอยเกลี้ยงด้วย Salicylic Acid ที่จะช่วยจัดการสิ่งอุดตันรูขุมขนนะครับอ่ะสับต่อมาเริ่มยากผมให้พี่เหว่งลองมั่งดีกว่า
ยากอะไรมากและอีกอย่างนะครับก็จะมี
อ่ะ มองกล้องด้วย
ไอโซโพไฟ
ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่ไงถูก
ไอโซโพรพิล
ก็จะมีไอโซโพพิลเมทิลฟีนอล
ไม่ใช่
นี่ยังเขียนงี้ไง
ไอโซโพรพิล
โพพิว
เมทิลเมทิลฟีนอล
ก็ยังมีไอโซโพพิลเมทิลฟีนอลที่จะช่วย
ฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะครับ
และยังมีซัลเฟอร์ช่วยลดความมันบนใบหน้าด้วยนะครับ
ตรงนี้นะครับสามารถหาซื้อได้ที่ร้านค้าและห้างสรรพสินค้าทั่วไปขนาดปกตินะครับสิบแปดกรัมนะครับแบบนี้ในราคาหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทหรือไซส์เล็กนะครับขนาดห้ากรัมแบบนี้ในราคาเพียงหกสิบเก้าบาทไปซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ใกล้บ้านคุณนะครับสำหรับวันนี้นะครับ Mentholatum Acne และการกำจัดขนบนใบหน้ามั่งหมิง
หมั่งมิ่ง
นั่งนิ่ง หมั่งหมิง
ขอลาไปก่อนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ หน้านวลนะ เทพลีลา เทพลีลา